แรนดอม 1 นาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot พลังบวกในตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เป็นคนที่มีสภาวะผู้นำสูงมาก หาเงินหาทองเก่งกล้าได้กล้าเสียกล้าลุย เป็นคนที่เทียบเท่ากับคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวได้เลยนะ หรือว่าอาจจะมีความเป็นผู้หญิงแต่ก็มีพลังเป็นผู้ชายในตัวได้เช่นเดียวกันนะคะ และคุณนะคะเป็นคนที่มีความเมตตา มีความรักให้กับคนรอบข้าง ช่วยเหลือใครนะคะ จะช่วยชนิดที่แบบสนับสนุนเต็มที่ 100% เป็นคนที่กล้าที่จะสู้เพื่อคนอื่นนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งมีความมานะบากบั่นพยายาม มีคำว่าทำไมอยู่ในหัวตลอดเวลานะคะ เวลาที่คุณจะทำอะไรเนี่ย คุณจะมีเป้าหมายนะคะ คุณจะรู้ว่าคุณจะทำไปเพื่อใคร จะทำไปทำไม และคุณมักจะมีโชคดีจากการช่วยเหลือของคนอื่นเสมอ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือกับคนรอบข้างก่อนเสมอเช่นเดียวกันนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ